สวัสดีครับผมหนึ่งวัสภาเทรนเนอร์กีฬาเพาะกาย เล่นเพาะกายมาหกปีผลงานล่าสุด แชมป์รุ่นบอดี้คลาสสิก สูงเกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ รายการกีฬาแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ผมเสกครับอมรสิมสา ตอนนี้กำลังเตรียมตัวแข่งขันกีฬาเพาะกาย รุ่นบอดี้คลาสสิกสูงเกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรครับ
ที่ผมเริ่มเล่นกีฬาเพาะกายตอนแรกก็เพื่อสุขภาพครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งผมได้ มีโอกาสไปดูการแข่งขันกีฬาเพาะกายที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง ครั้งนั้นทำให้ผมเกิดจุดประกาย อยากจะไปยืนแข่งขันบนเวทีอย่างพี่ๆเขาบ้าง และอยากจะเป็นแชมป์เหมือนพี่ๆเขาบ้างอยากจะสัมผัสบรรยากาศในตอนนั้น
ครับจริงๆแล้วผม อยากมีรูปร่างที่สมส่วนนะครับแล้วก็ อยากให้มัน ดูดีนะครับเวลาใส่เสื้อผ้าเวลา เดินไปไหนมาไหนก็มีความมั่นใจมากขึ้นที่สำคัญ เป็นคนที่ขาดความมั่นใจในบุคลิกรูปร่างตัวเองนะครับซึ่งโดยปกติแล้วผมก็เป็นนักกีฬาอยู่แล้ว แต่ กีฬาที่ผมเล่นก็คือกีฬานะครับกีฬาจะเน้นช่วงล่างที่แข็งแรงช่วงบนที่ น้อยหน่อยนะครับอาจจะไม่ balance กัน ผมก็เลยตั้งใจนะครับศึกษา วิธีการที่จะเพิ่มกล้ามเพาะกายหรือว่าเปลี่ยนรูปร่างตัวเองให้ดีขึ้นเพื่อให้สมส่วนนั่นเอง
กีฬาเพาะกายจะมีเทคนิคมากขึ้น และเวลาฝึก จะมีความเข้มข้น มีความหนักหน่วงมีความอดทนในระหว่างฝึกแล้วก็มีการทานอาหารคุมอาหารที่ถูกต้องตามหลักของโภชนาการครับ
แต่ก็จะแบ่งในเรื่องของ แผนการซ้อมออกเป็นสองช่วงนะครับช่วงที่หนึ่งก็คือช่วงสร้างกล้ามทำน้ำหนักตัวนะครับช่วงที่สองก็จะเป็นช่วงของอ่าการรีดไขมันครับสร้างกล้ามให้ คมชัดพร้อมที่จะเตรียมตัวแข่งขันในเวลาอันสั้น ครับโดยปกติผมจะฝึกซ้อมห้าวันครับต่อสัปดาห์จะแบ่งตารางฝึกซ้อมออกเป็น ช่วงเช้าช่วงบ่ายนะครับเพราะว่าอยากให้ ร่างกายตัวเองได้ มีการฝึกซ้อมเต็มที่พักผ่อนและกินนอนเต็มที่ครับผม
สำหรับผมเมนูอาหารผมแบ่งออกเป็นอาหารสดและอาหารเสริมนะครับ อาหารสดก็จะเป็นประเภท เมนูอาหารที่เน้นโปรตีนก็จะมีเนื้อเนื้อไก่ครับหมูแล้วก็ไข่ไก่ ส่วนอาหารเสริมก็จะเป็น เวย์โปรตีน ถ้าคุณอยากเล่นเพาะกายคุณต้องเริ่มศึกษา มีความรู้ตั้งแต่เรื่องท่าฝึก การกิน การใช้ชีวิตประจำวัน แล้วก็ระเบียบวินัยในการนอนหลับพักผ่อนครับ ถ้าสนใจโปรแกรมการเพาะกายของเราเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ เมกาสปอร์ตนิวทริชั่น ดอท คอม